เออเหมือนกันจุดอ่อนเราคือกดน้อยๆ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราก็อยู่กันใน Dandy's World กันอีกแล้วนะคะ
ถ้าความผีนี่คือแบบ
ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเราจะมาโซโล่คนเดียวนะคะผม
ถ้าโกสแท็บการวงเล็บการเคาะผีอ่ะคือแบบนิ้วแบบ
เพราะว่าแบบว่า น้องผมกับเพื่อนน้องผมมันเล่น Five Nights Funkin' ใน Roblox กันอยู่นะคะแต่จู่ๆนะคะแบบว่าเพื่อนของน้องผมมันก็อยากเล่นด้วยก็เลยจอยเข้ามา
คือมันแค่ ปวดนิ้วเฉยๆแต่ว่ามัน ง่ายมาก
แบบว่าผมก็เลยอนุญาตให้พี่แก็บให้น้องไปด้วย ซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะไปล่าตัวละครที่มีชื่อว่าวีกันได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมอยากได้บ้างถ้าเกิดใครตาม
มิส41 เพจ้ามิส300
ผมใน TikTok นะ นี่ เพราะว่าทุกคนดูนี่สิ อีกไม่กี่นิดอะเราจะได้มาแล้วนะ จะได้ครอบครอง main ตัวแรกของฉัน
มิสคือการพลาด
โอเคนั้นเราอย่าช้า จะช้ากันไปเลยทุกคน
แม่นยำ
รีบไปดีกว่าค่ะทุกคนก่อนที่แบบว่าเราจะ
คะแนนพลาด
สายไป ไป มา เขารีบ ตามมาตามมา หวังว่าเราจะไม่ตายเลยแล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวเรา
พอใช้ฟินขนาดนี้เนี่ย
อ่ะฮะโอเคเอาดักเอาอะไรเอาอะไร เราเอา โอเคโอเค
อ้าว มาอ้าว
โอเคเราไม่เลือก
อ้าว เธอ try me วะเนี่ย สำหรับ YouTube สำหรับเพื่อนของน้องผมนะครับ ที่มาเห็นคลิปนี้ก็ขอโทษที่แบบไม่ได้แจ้งเรื่องการอัดคลิปนะครับ เพราะว่าแบบว่าจู่ๆคุณก็แบบจอนเข้ามาเลยอ่ะ ผมไม่ได้แจ้งกำหนดการล่วงหน้านะ
คอสโมของเกม ของมอด FNF อะ
แค่ ได้เวลาการล่าวีนะครับผม ไป ดูซิว่าจะไปได้กี่ชั้น สองโลกสองคน
ไม่นะจุดอ่อนเรา คุณเดาจุดอ่อนผมออกอะ
นั่นนะครับผมเสียงน้องผมกำลังเล่นอยู่นะ
ก็ใช่
ชั้นแรกขอตัวอะไรดีวะ
ไม่เราเพิ่งกดเข้าอะไร
research ตัวธรรมดาธรรมดาจะรู้สึกเหมือนเราจะเจอตัวธรรมดาธรรมดาครบแล้วนะเว้ยทุกคน แต่ว่า มันมีตัวที่ แล้วที่เหลือก็เหลือแค่ตัว main เท่านั้นเองอะทุกคน นี่ เปิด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 เออ ไหนดูซิ ornament เอามาก่อนเลยนะคะผมระฆังคริสต์มาสเก
โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาทีหลังก็ได้เพราะเพลงนี้ยาวอยู่
เอา YouTube ไม่ออกมาล่ะ เราชิงปั่นก่อนเลยนะ ซึ่งมันก็จะไม่มีตัวล่อแล้วครับผมซึ่งเราก็ต้องเอาชีวิตรอดด้วยกันเอง
เออเพลงเพราะเนาะจริง
กด skill check ผิดเท่ากับตัวใครตัวมัน
ได้ยินได้ยิน เล่น FNF กันอยู่
กดหนึ่งสองสาม เป็นไงกดได้ขีดสีทอง
FNF
ผมเริ่มโปรแล้วไง สีทองอีกแล้ว
เป็นเกมกดลูกศร
อ๋อ อุ้ยด่านนี้รู้สึกมันจะมี โรเจอร์นะครับผม โรเจอร์โรเจอร์ <laughs> เล่นมุกอะไรเนี่ยไม่เห็นตลกเลย
อันนี้มีเพลงอยู่เหรอ
อ้าวบัก YouTube ดีทุกคน เราจะปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะ เอายูทูบตัวชริม ไม่ ไอ้ชริม
ทำไมเสียงนี้มันคุ้นๆ
ไม่นะชริ ม
I don't care what people say I like this worth the price I pay
อ้าว YouTube ตาย ตอนนี้นะครับผม YouTube ได้ตายไปแล้วโดยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า I hate you ครับผม
อู้ เย้
มีของดีบ้างไหมแถวนี้เนี่ย อุ้ยเกือบไปเกือบไป ดีนะเนี่ยดูทันก่อน สำหรับอันนี้นะครับผมก็คือแคปซูลของเจ้าโรเจอร์ครับผม มันจะไม่มีเทปพันแบบนี้
เย้เราได้ rank C เราได้ rank C
ซึ่งถ้าเกิดเรากดไปโรเจอร์ก็จะโผล่ออกมาแล้วก็ทำการ jump scare เราได้เลยนะครับผมซึ่งเราจะไม่หลงกลเจ้าหมอนั่นง่ายๆหรอกนะมูฮ่าฮ่า
เราได้ rank C เธอได้ rank อะไร
นี่แคปซูลจริงอยู่นี่
แต่ว่าเราจำได้ว่าเธอพลาดเยอะกว่าเราประมาณไอ้นี่นะ
แล้วก็ นี่อู้บาบูตีหนูสปราว น้องผมรักสิ่งนี้ อารา
โอเค รอบนี้
ซีเลอร์แมน
เอ็มแข่งกับเราใช่ปะ
คุกกี้ playing with shrimp ไว้ไว้ทุกคนทุกคนมันเห็นแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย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 โป้อย่าชิช่วยช่วยแมวช่วยช่วยช่วยอย่ากัดผมช่วย บอกช่วย เดี๋ยวกูจะไปแช่น้ำปลาซะเลยหมอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ หมูฮ่าฮ่าบราย
โอเค
เอาล่ะทุกคนเราจะทำการ
โอเคโอเค เอา
อย่านะ
โอเค บ๊ายบาย
ทำไมชวิมโป้มันเดินอยู่แถวนี้อยู่อย่างเดียวไม่รู้เหมือนกัน
เอาง่ายๆหรือเอายากๆ
นะ
โอเค เอาง่ายแค่ไหนง่ายมากหรือว่าง่ายยาก เอ้ยไม่ดิ
เอาล่ะทำการปั่นตรงนี้ได้แหละทุกคน ช่วยมันคงไม่เดินมาหรอกมั้งถ้าเกิดเราไม่กด skill check ผิดอะถ้าเกิดเรากด skill check ผิดนี่ช่วยมันน่าจะวิ่งมาแน่นอน ปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ปั่นแล้วไปนะครับทุกคน ชึบ แค่ แต่ภาพไปตอนเสร็จเลยแล้วกัน สถานการณ์สดตอนนี้นะครับผมก็คือวิ่งหนีโชยม บวกกับเลือด บวกกับ stamina หมดนะครับผม
ขอได้ไหม เอมขอ
ก็สภาพก็เป็นแบบที่เห็นนั่นแหละครับ
โอเค YouTube ขึ้นมา ขึ้นมาบนลำโพงไม่ก็อยู่ด้านล่างเวทีก็ได้
ก็ ช่วยมันตีผมไปสองหัวใจเลยนะ
เดี๋ยวรอดูติดตามแบบเอม
เอาล่ะทีนี้ต้องระวังให้มากขึ้นแล้ว ถ้าเกิดว่า ด่าน เราไปมี dandy ไม่ขายของดีผมจะโกรธมาก น้อย ที่เราเอาฟินมาเพราะเราสลัดเจ้าฟินนะครับผม
ไม่ทำไมอย่างนี้
ใกล้เสร็จแล้ว รีบไปแล้วรีบอยู่แค่ตรงนี้นะครับผมไม่ต้องกลัวอะไรนะ หรือว่าจะช่วยมันจะวิ่งมา
สองมือเล่นนั่นแหละ แต่ว่าใช้สองนิ้ว
เจ
สองนิ้ว
มีบางอย่างน่ากลัวกำลังเกิดขึ้นที่นี่ โอ้ ปัก dandy เอ้ย คนมันจะตายอยู่แล้วอ่ะเฮ้อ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 
กัน
งอนเงี้ยว สวยแล้วทุกคนด่านนี้มีทูโดผมว่าผมตายชัวร์เลยอะ
เหรอ
เพราะว่าทูโดนะครับผมเป็นตัวละครที่แบบว่าวิ่งเร็วมากๆเลยนะคะทุกคน เร็วรองลงมาจากเพปโป้เลยก็ว่าได้นะ อุ๊ยชิบะชิบะ
จะเป็นพิก
รีบแล้วรีบแล้ว
มีปีกตัวอะไรก็ไม่รู้นี่แหละ จำผมไม่แน่ใจอ่ะผมไม่รู้จักมัน
ได้แค่ทุกคนไปสองตัวแล้ว ก็ตามสภาพนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมพรุ่งนี้ผมจะเก็บ research วีเพิ่ม และเร็วๆนี้ทุกคนจะได้เห็นผมเอาวีมาเล่นแน่นอนผมเชื่อ
มันเหมือนมากเลยอ่ะใช่ไหม
เฮ้ย